สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะ พระวันนี้ของเรามีทั้งหมดสี่แถวนะคะ มีทั้งหมดสี่แถวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยฟังราคากันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราให้มันชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะ ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะ วันนี้นะคะเราจะไปกันไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าพระค่อนข้างมีเยอะนะ เรามาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งนะ ของแถวแรกนะคะ อ่า แถวแรกนะคะ ขอราคาสามร้อยนะ สามร้อย แถวที่สอง สี่ร้อยนะคะ แล้วก็แถวที่สามนะ แถวที่สาม ห้าร้อยนะคะ แล้วก็แถวที่สี่ พระขายเป็นองค์นะคะ พระขายเป็นองค์นะ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ เป็นพระพุทธโสธรนะคะ ฉะเชิงเทรานะเหรียญแรกนะคะ เหรียญนี้ขอสามร้อยนะถัดมานะคะ เป็นเหรียญที่สองนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแหลมนะคะ หลวงพ่อบ้านแหลมนะ องค์นี้ขอสามร้อยเช่นกันนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาหนูมาในไลน์นะ สามร้อยนะคะ พระราคาไม่แพงนะถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะ พระไม่ทราบที่ รู้แต่ว่าดูเก่านะคะ เก่าน่าเก็บสะสมนะ องค์นี้ขอสามร้อยเช่นกันนะคะ ขอสามร้อยนะถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะ องค์นี้ขอสามร้อยเช่นกันนะคะ ขอสามร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญที่สี่นะ อ่า ขอโทษนะคะ เป็นเหรียญที่ห้านะ ของแถวที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าแถวที่หนึ่งนะ ขอแค่สามร้อยนะคะ
สี่สิบสี่ทับแปดหมู่สาม
เอหนูอาจจะใส่ข้อมูลผิดนะคะ
ตำบลวังทองอำเภอเสนางานจังหวัดอยุธยา
อาจจะไม่ใช่เหรียญหลวงปู่เกษมแล้วนะ
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งศูนย์
เมื่อกี้ดูนะคะ เป็นครูบานะคะ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง
ครูบาคำเทพวงศ์นะคะครูบาคำเทพวงศ์นะ
สองเก้าศูนย์สาม
ขอสามร้อยเช่นกันนะคะ เอาสามร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะ ขอสองร้อยนะคะ ขอสองร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอสามร้อยนะคะ ขอสามร้อยนะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเหมาเหมาเบาๆนะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์สุดท้ายของแถวที่หนึ่งนะคะ เป็น เอ่อ เหรียญหลวงพ่อเงินนะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ปีห้าห้านะ ปีห้าห้า เหรียญนี้ขอแค่สามร้อยเช่นกันนะคะ สามร้อยนะ เปิดราคาเบาๆเลยนะคะเนี่ย ราคาจับต้องได้นะคะ ราคาจับต้องได้นะ สวยนะคะ เหรียญนี้นะ ถัดมานะคะ เป็นแถวที่สองนะ เป็นหลวงพ่อเปิมนะคะ องค์ที่หนึ่งของแถวที่สองนะ หลวงพ่อเปิมนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยนะคะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่า เอ่อ แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่นะ ขายในราคาสี่ร้อยอ่ะขอโทษค่ะแถวที่สองนะ ในราคาสี่ร้อยนะคะราคาสี่ร้อยนะ ถ้าชื่นชอบแคปพร้อมแจ้งราคานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ถัดมานะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อาปาเช่นะคะ เหรียญนี้เอาสี่ร้อยนะเอาสี่ร้อยนะคะ
คุณอานนท์กับนาคบรรลือ สิบหก หมู่แปด ตำบลหนองกระยาด อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ตรงนี้ขอแค่สี่ร้อยนะคะขอสี่ร้อยนะ
โทรศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ
ห้าเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หกศูนย์
ถัดมานะคะเป็นเอ่อ เหรียญพระอธิการสุนทรจุฬานะคะ
กันปนาค
ไม่ใช่นะ ขอโทษนะหนูก็ดู ข้อมูล ผิดนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพระอธิการสุนทรจุฬานะคะววันโนนะถ้าผิดพลาดในข้อมูลต้องขออภัยนะคะเหรียญนี้เอาสี่ร้อยเช่นกันนะคะเอาสี่ร้อยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ ถัดมานะเป็นเอ่อหลวงพ่อปานนะคะอันนี้ดูไม่ออกนะว่าขี่อะไรนะพี่ๆอาจจะทราบนะคะ องค์นี้เอาสี่ร้อยเช่นกันนะคะ ให้ชมนะคะให้ชมทั่วๆนะด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้เอาสี่ร้อยนะคะถัดมานะคะเป็นพระนางพญานะ ขอสี่ร้อยเช่นกันนะคะองค์นี้นะ ขายราคา เหมานะคะเหมานะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะ ปีศูนย์สามนะคะสิริอายุครบแปดสิบสองปีนะ น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะทำ เนื่องในโอกาส อายุครบแปดสิบสองปีหรือเปล่า อ่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ สี่ร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อพระพุทธชินราชนะคะ เอาสี่ร้อยเช่นกันนะ พระพุทธชินราช ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะ เขียวเชียว องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยเช่นกันนะคะ เอาสี่ร้อยนะ <coughs> ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปพร้อมแจ้งราคา <coughs> หนูมานะคะ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะ เหมือนเสียงจะแหบๆ ถัดมานะคะ เป็นแถวที่สามนะ เป็นพระนางพญานะคะ นางพญาเช่นกันนะ อ่า แต่องค์นี้เอาห้าร้อยนะคะ เอาห้าร้อยนะ ดูเนื้อเงานะคะ เนื้อเงาแล้วก็สวยนะคะ สวยนะ ขอห้าร้อยนะคะ องค์นี้ องค์ที่สองนะคะ เป็นเอ่อ เหรียญนะคะ หลวงพ่อเลื่อนนะ หลวงพ่อเลี่ยงนะคะ หลวงพ่อเลี่ยงนะ ลาภผลพูนทวีนะคะ องค์นี้เอาห้าร้อยเช่นกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ อ่า ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปหรือโทรมานะคะ โทรมาแจ้งชื่อเหรียญพร้อมราคานะคะ ถัดมานะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะ วัดบางพระนะคะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะ
เป็นเหรียญหลวงพ่อภาคครับ
อ่า องค์นี้ขอห้าร้อยนะคะขอห้าร้อยนะ
เดี๋ยวต้องขอค้นดูก่อนครับ
ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยนะ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ รุ่นบารมีท่วมท้นนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะ สวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมองค์นี้นะ ขอห้าร้อยเช่นกันนะคะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อเงินนะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะเดี๋ยวนะขอโทษนะคะด้านด้านด้านหน้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะด้านหน้าเหรียญจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะอ่าเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นเอ่อพระครูวิสุทธ์นะคะพระครูวิสุทธ์นะวัดคงคารามหรือเปล่านะถ้าหนูอ่านไม่ผิดนะจังหวัดพิจิตรนะคะเหรียญนี้เอาห้าร้อยเช่นกันนะถัดมานะคะเป็นพระรอดนะคะพระรอดเนื้อดินนะในใบโพพระรอดเนื้อดินนะคะพระรอดในใบโพนะวัดมหาวันนะคะวัดมหาวันนะองค์นี้ขอห้าร้อยเช่นกันนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปพร้อมแจ้งราคาหนูมานะคะพร้อมแจ้งราคามานะอ่าองค์นี้ขอแค่ห้าร้อยเช่นกันนะถัดมานะคะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อพิษนะคะเหรียญหลวงพ่อพิษนะวัดหัวดงนะคะรุ่นหนึ่งนะเอาห้าร้อยเช่นกันนะคะเหรียญนี้นะเอาห้าร้อยนะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะอ่าถัดมานะคะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเหรียญนี้ขอแค่หกร้อยนะคะหกร้อยนะแถวสุดท้ายพระขายเป็นองค์นะคะถัดมานะคะเป็นเอ่อเหรียญปิดตาพังพระการนะคะเหรียญปิดตาพังพระการนะเหรียญนี้เอาหกร้อยนะคะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อองค์ที่สามนะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ แต่ดูเก่าจังเลยองค์นี้เอาหกร้อยเช่นกันนะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เช่นกันนะองค์นี้เขาเจ็ดร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบนะมาพร้อมกรอบนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ขอเจ็ดร้อยนะคะ ขอเจ็ดร้อยนะ อ่าถ้าชื่นชอบแคปพร้อมแจ้งราคามานะคะอันนี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพระสมเด็จลงรักนะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้ขอห้าร้อยนะคะขอห้าร้อยนะราคาเบาๆนะคะ ถ้าชอบนะคะชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ อ่า ถัดมานะคะเป็นเอ่อไม้แกะนะไม้แกะรูปหมูอาจารย์เฮงนะคะ เป็นไม้นะ ดูนะคะดูนะดูสวยนะคะสวย องค์นี้ขอแปดร้อยนะคะขอแปดร้อยนะ ถัดมานะคะเป็น องค์สุดท้ายนะคะของ อี พี นี้นะ อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จถ้าหนูผิดพลาดในข้อมูลต้องขออภัยนะหนูเซิร์ชใน Google ขึ้นว่าเป็นพระสมเด็จนะ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะ ขอเจ็ดร้อยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาหรือโทรมานะคะ เป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะ องค์สุดท้ายนะคะ แจ้งว่าองค์สุดท้ายนะ อยู่ในกรอบนะคะ อ่า สำหรับ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เช่นเดียวกันนะคะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ อ่า ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ช่วยอุดหนุนกันเข้ามานะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ